เอาละครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง FAIR TECH นะครับ วันนี้อยู่ในเกม MotoGP ยี่สิบ นะครับ อยู่ในช่วงของ ยี่สิบ Story เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราก็มาถึง part ที่ ห้า แล้วนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาแข่งกันที่สนามเลอมังนะครับ ฝรั่งเศส โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยนะครับ กับ part นี้เนาะ โอเค วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ qualify มานะครับ โหลดนานนิดนึงนะครับ เพราะ ว่า
What's going on, race fans tuning in today?
ไม่ได้เอาไฟล์ใส่ไว้ใน
We're joining you from the Le Mans.
อาร์ เอส เอส ดี นะ ครับ
We are moving now to the starting grid,
โอเค setup นะครับ
where the MotoGP riders are ready to start the French Grand Prix.
ออกจากด้านหลัง เหมือนเดิมนะครับวันนี้
The riders are spread out on the grid. The light will soon go out,
ที่หนึ่งจะเป็น
and the Le Mans race will begin.
ท่านนายพลแฟรงค์ นะครับ ฟังโกโมบิเดลี่ มาเกตโยอันเมีย ตัวเต็งทั้งนั้นครับด้านหน้า Shark Helmet กลางปีนะครับสำหรับชื่อรายการ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโค้งแรกครับ อืม มีการเบียดกันเล็กน้อยครับ แต่ว่ายังไม่มีใครล้ม ชุดขึ้นมาได้ค่อนข้างโอเคครับ มาตามหลังโยอันเมียฮะ มาเกตออกดีนะครับ ขึ้นไปที่หนึ่งแล้ว วินยาเลสนี่ก็มานะครับ ในพลแฟรงค์นะครับ เอาในโค้งนี้ได้ครับ ต่อไปก็มาตาม มาร์คมาเกนนะครับ พี่เยเลสนี่ไม่เจอเลยนะครับ สนามที่แล้ว สงสัยแหยงที่นั่นครับ ก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ได้เห็นอยู่แวบเดียวนะตอนออกนะ มาเกตโอ้ไม่ค่อยชินเลยผมไปเผลอเปิดสั่นจอยไว้นะครับ ปกติจะปิดนะ ผมว่าปิดโอเคกว่านะครับ เกมนี้ แล้วแต่คนนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบนะ โอ้มาเกตนี่ น่าจะเหมือน part สอง part สามนะครับ ถ้าเกิดว่าปล่อยไว้อย่างนี้นี่น่าจะหายครับ ต้องแซงก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหลังก็ค่อยๆยืดหายไปนะครับ ไม่สนด้านหลังแล้วสนมาเกตครับ ตามยากนะครับ มาเกตเองก็ เดินสาย test หลายที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่ คาตาลุญญานะครับ แล้วก็ที่พอร์ติเมา รถ test นะครับจะเป็นตัว อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส นะครับ ที่ แต่งลายนะครับ แต่งลายเป็นลายเล็บโซนะครับ อุ้ยแย่เล็กน้อยครับ เหมือนเป็นอ่าเหมือนเป็นการเรียกความฟิตร่างกายนะครับ ว่าถ้าเกิดว่า test รถแข่งจริงนี่ต้อง test ตามช่วงเวลาของที่รายการกำหนดให้นะครับ คือรถแข่งเนี่ยเขาไม่ได้ว่าจู่ๆทีมไหนอยากเอาไป test ตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ อยู่ที่ว่าผู้จัดนะครับว่าจะให้ test เมื่อไหร่นะครับ คือรถแข่งนี่เหมือนเป็นทรัพย์สินของ ทางผู้จัดนะครับ ทางค่ายเนี่ยเอามาขี่สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ ผิดกฎนะครับ โอ้ เหยียบแพ็กเขียวนะครับ แต่ว่า อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี เอส ของ มาเกสเนี่ยที่ นำมาขี่นะครับ อารมณ์มันจะเหมือนรถ production นะครับ ว่ารุ่นนี้เคยขายจริงนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะคันละ แปดจุดเจ็ด ล้านนะครับ ในไทยเองก็มีคนไทยที่เป็นเจ้าของอยู่นะครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่าไอ้รุ่นนี้เนี่ยมันมีกี่คันนะครับ เป็นรถที่เราได้เห็น อ่านักขับนะครับ เอามาขับบ่อยๆ อย่างเช่นตอนที่เอามาถ่ายพวกสื่อโฆษณาอะไรเงี้ยครับ ของทาง Honda เนาะ ที่มาโปรโมทรายการแข่งของเราเนี่ยที่อ่าขี่รอบเมืองใช่ไหม ถ้ามาเกตปีสิบเก้าก็ขี่ที่เสาชิงช้านะครับ ถ้าอย่าง ปีสองพันยี่สิบนะครับ เฮ้ยไม่ใช่ยี่สิบเดี๋ยวสองพันสิบเก้านะครับ สิบเก้านี่เป็นคัตโลกับโลเรนโซนะครับ ที่เอามาขี่นอกเมืองเนาะ ของมาเกสนี่ผมพูดผิดไปต้องเป็นปีสิบแปดครับ ปีแรกที่แข่ง ที่ถ่ายโปรโมทกันที่เสาชิงช้านะครับ ว้าว ไปเร็วมาก โอ้โหชนนั้นอะ ตั้งลำใหม่ก่อนครับ ผมรู้สึก ไม่ค่อยดีกับยางไงก็ไม่รู้นะครับ มันก็เกาะอยู่นะ แต่ว่า เหมือน setting มันไม่ได้นะครับ ช่วงล่างมันเพี้ยนก็เลยแบบ มีผลถึงการยึดเกาะด้วยนะครับ ไม่กล้าเบรกแรงนะครับ ยังแซงไม่ได้นะครับ โอ้โห นี่ไง เบรกแล้วรถสะบัดนะครับ เอา slipstream นะครับ ตรงนี้ แซงครับ ก็มีข่าวว่าโดวิเนี่ยจะมาลงให้อาพิเลียนะครับ ตามข่าวนี้ผมยังไม่มั่นใจนะครับ ไม่ใช่สนามแรกแน่ๆนะครับ มีแววว่าจะมาลงให้ประมาณช่วงสนามที่สองหรือสนามที่สามนะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าในฐานะนักแข่งทดสอบหรือเปล่านะครับ ก็มีข่าวที่ว่าเชื่อมโยงอาพิเลียอยู่นะครับ สำหรับโดวิซิโอโซนะครับ แต่ตัวหลักที่ลงไปในฤดูกาลนี้ก็น่าจะเป็น โลเรนโซ ซาวาโดรินะครับ แน่ๆแล้วแต่ว่าก็ อารมณ์เหมือนตัวหลักแต่ไม่ใช่ตัวหลักอะเนาะเพราะว่า คือก็เหมือนขี่ทดสอบซะมากกว่านะครับสำหรับซาวาโดริเนี่ย ว่าได้โควต้าสองคันก็ต้องลงให้หมดนะครับทั้งๆที่ยังหานักแข่งไม่ได้นะครับอาพิเลีย ถ้าพูดกันตามตรงเลยก็คือ รถไม่ดีนะครับก็ไม่มีใครอยากมานะครับ สำหรับใน MotoGP นะ อาพิเลียเดี๋ยวจะดราม่าผมอีกว่าแบบรถไม่ดีนะครับ ถ้าพูดกันตามตรงก็คืออาพิเลียเนี่ยก็คือยังสู้ค่ายอื่นเขาไม่ได้นะครับ โจโรเบิร์ตเองก็ปฏิเสธไปนะครับ นักขับดาวรุ่งจาก โมโต ทู นะครับ ที่ฟ้าอ่าที่สร้างฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับใน ปีที่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นตัวเต็งถึงขั้นแบบเก็บคะแนนแย่งแชมป์นะครับ โจโรเบิร์ตก็ ติดโพเดียมไปหลายสนามอยู่นะครับ pole position นี่บ่อยมาก รอบที่หกนะครับ ตอนนี้ทิ้งมาเกตไม่ได้นิดนึงแล้วนะครับ วินาทีหนึ่งนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้แหละนะครับ เพราะว่า ไม่รู้นะ คือ setting มันไม่ได้นะครับ ผมเองก็ขี่แบบ safe safe อยู่นะครับ โค้งนี้มันต้องอ้อมนอกนิดนึงนะ โค้งหกนะ ผมติดเข้าในทุกรอบเลย ก็สำหรับคลิปนะครับ ก็ <laughs> ขออภัยนะหายไปวันหนึ่งนะฮะวันอาทิตย์ สภาพตามตรงแล้วว่าวันอาทิตย์นี่นั่งเล่น เอฟ วัน อยู่นะครับแทนที่จะอัดเกม <laughs> เพราะ เอฟ วัน ยี่สิบ นี่ลดราคามันต้องราคานี้แล้วแหละนะครับ <laughs> สองร้อย มันต้องจัดแล้วนะครับ ประมาณ สองร้อยเก้า บาทนะครับ เอฟ วัน ยี่สิบ ถูกมากนะครับ รู้สึกว่าคราวก่อนๆจะสามร้อยกว่านะครับ สามร้อยสี่สิบห้า อะไรเงี้ยนะครับ ครั้งนี้นี่ต้องจัดแล้วนะครับ <laughs> ลดเหลือ สองร้อย กว่าเนี่ยไม่จัดก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้วนะครับ ก็ feel ผมรู้สึกว่ามันโอเคกว่าภาค สิบเก้า นะครับ เรื่องของภาพแน่นอนแหละนะครับ คือเกมภาคใหม่แล้วภาพก็ต้องสวยกว่านะครับ ระบบฟิสิกส์ก็รู้สึกว่าเกมภาคใหม่จะขี่ง่ายกว่านิดนึงนะครับ รู้สึกว่าเบรกดีกว่านะครับ แต่ไม่รู้นะผมยังชินแล้วก็รู้สึกโอเคกับระบบการเบรกของภาค สิบเก้า นะครับ รู้สึกว่าภาค ยี่สิบ พอแบบ เบรกแล้วเหมือนแบบอ่ายังไงอะเหมือนเบรกเร็วไปอะนะครับ แต่ถามว่าคนที่เริ่มเล่นมันก็ เล่นง่ายกว่านะฮะ เออ ภาค ยี่สิบ เล่นดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะเล่นลงทีมให้ดูนะครับสำหรับ เอฟ วัน เนาะ ก็ผมอยากให้เปิดใจ ดูทางฝั่งของ เอฟ วัน บ้างนะครับ ก็เป็นรายการที่สนุกนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะดูไม่เป็นหรือว่ายังไงนะครับ เพราะว่า อ่าคือแน่นอนแหละมันเรื่องของความยุ่งยากความซับซ้อนน่ะในฝั่งในฝั่งของ เอฟ วัน เนี่ยเยอะกว่า MotoGP นะครับ แต่ว่ามันก็พอที่จะเข้าใจได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดเราเข้าใจกติกามันก็จะ ดูสนุกนะครับ อีกอย่างหนึ่งผมก็ดูผ่านทาง Fox Sports นะครับ ทีมภาคก็เป็นทีมเดิมนะครับ พี่ดุ๊กกับนาเบสนี่ก็ผมชอบนะ เออผมผมผมชอบดูสองคนนี้ภาคนะครับ แล้วก็มีข่าวว่า พี พี ที วี ยังถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับ ว่าเหมือนมีคน อ่าไปโพสต์นะครับ ถามน้าบานว่าปีนี้ พี พี ที วี นี่ถ่ายทอดสดอยู่ไหมนะครับ แล้วเขาก็แคปมาให้ดูว่าน้าบานบอกว่าแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่ รอฟรีทีวีนะครับ ทางช่อง พี พี ที วี ก็น่าจะมีถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ก็รอติดตามกันนะครับ โอเควันนี้ก็ชนะไปได้นะครับ ทิ้งมาเกตไป สอง วินาทีนะครับ โอเค สำหรับครั้งหน้าก็น่าจะไปเจอกันที่สนาม น่าจะเป็นมูเจลโลนะ มาเกตเองก็ยังไม่ปล่อยแล้วนะครับ เข้าหนึ่งเข้าสองตามกันมานะครับ
Pace.
อันดับสามนี่เป็น
Here we are for the podium ceremony.
ท่านนายพลแฟรงค์นะครับ
It's
ฟังโก้ เดี๋ยวเราไปดูคะแนนกันหน่อยนะครับ ว่าคะแนนนี้เป็นยังไงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีคะแนนเยอะกว่ามาเกตไป ยี่สิบเจ็ด คะแนนนะครับ กันก็แปลว่าสมมุติว่าเราล้มไปหนึ่งสนามแล้วมาเกตเองเนี่ย ชนะเนี่ย มาเกตเองก็ยังคะแนนตามเราไม่ทันอยู่ดีนะครับ ว่าคือมาเกตได้เต็มที่แน่ๆคือ ยี่สิบห้า ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีแต้มเลยคือศูนย์นะครับ แต่นี้คือนำไป ยี่สิบเจ็ด คะแนนแล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ แต่ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าล้มก็จะรีวายนะครับ แต่ก็จะใช้ไม่เกินสองทีแหละนะครับ โอเค ผมไม่ค่อยเป็นห่วงพวกมูเจลโลพวกอะไรเท่าไหร่นะครับ คาตาลันอะไรเงี้ยไม่ค่อย เนี่ยผมจะเป็นห่วงตั้งแต่สนามนี้เป็นต้นไปเนี่ย อ่า section ring นะครับ อาเซน โอ้โห อีไก่มีลิง ไอ้นี่ด้วย <laughs> คือสี่สนามเนี่ย เนี่ย เป็นสนามที่ผมไม่เคย แทบจะไม่เคยเล่นลงเลยมั้งเนี่ย สี่สนามนี้นะครับ อ่า ไอ้นี่พอได้อยู่นะครับ เรดบูลลิง อ่า ซิลเวอร์สโตนพอได้ มิซาโน่พอได้ อารากอนนี่แย่นะครับ อ่า ที่ไทยพอได้อยู่นะครับ โมเตกินี่ก็น่าเป็นห่วงนะครับ ฟิลิปไอแลนด์ โอ้ แต่ละสนาม โอเคก็รอติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับ อ่า ยี่สิบ Story นะครับ หนทางยังอีกยาวไกลนะครับ โอเค ก็ขอฝากรายการนี้ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ไปละ